นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัย และคณะทำงาน ติดตามสถานการณ์อุทกภัยปี 2564 ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบระบบระบายน้ำแม่น้ำยม และเส้นทางน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยปี 2564 ของจังหวัดสุโขทัย เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศของประเทศไทย คาดว่าปริมาณฝนรวมจะสูงกว่าค่าปกติประมาณร้อยละ 10 โดยภาคเหนือจะมีปริมาณฝนรวมประมาณ 400-500 มิลลิเมตร และในช่วงระยะครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคม จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน และจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ณัฐวดี พ่วงหงส์ รายงาน